สัตว์เทพผู้พิทักษ์บทที่ สิบสาม พลังเงาศึกสายฟ้าและเงื่อนงำปริศนา ร่างของอสูรเงาคำรามลั่น มวลพลังสีดำกระจายปกคลุมลานฝึกแรงกดดันมหาศาลบดขยี้อากาศจนแทบหายใจไม่ออก รานขยับถอยครึ่งก้าวไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพื่อหาจังหวะ ถ้าแพ้ข้าจะถูกกลืนงั้นหรือ เขากระซิบกับตัวเองพลางขบฟันแน่น อย่าเสียเวลากับคำถาม เซนโคตะโกนจากขอบลาน ใช้ ตราแห่งจิต ผสานพลังที่เจ้าสัมผัสในแดนภายในออกมาให้ได้ อสูรเงาพุ่งเข้าใส่ รานเบี่ยงตัวหลบแต่กรงเล็บศูนย์ก็เฉียดแขนจนเสื้อขาด เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะเลือดไหลซึมออกมาเป็นทาง เร็วเกินไป แต่ก่อนที่กรงเล็บจะตามมาอีกครั้งเขากลับยกฝ่ามือขึ้น ตราสัตว์เทพ วิถีเงา คมเงาลวงตา เงารอบตัวรานพุ่งกระจายออกเป็นเส้นแสงเมื่อซ้อนตัวเขาไว้หลายชั้นอสูรเงาพุ่งผ่านร่างราน แต่โดนแค่ภาพลวงตาก่อน จะถูกถีบสวนเข้ากลางท้อง ตูม ร่างมหึมาของมันกระเด็นถอยไปสองก้าว ได้ผล รานพึมพำเหงื่อไหลเต็มหน้า เจ้ากำลังเข้าใจวิถีของเงาแล้ว เซนโคกล่าวเสียงต่ำ แต่ยังขาดบางอย่าง อสูรเงาเริ่มแปรเปลี่ยนมันแผ่เงาออกจากร่างจนกลายเป็นพายุมืดที่หมุนวนรอบตัวเองก่อนจะงอกแขนออกมาอีกสองข้าง มันกำลังใช้ร่างที่แท้จริง เซนโคริตา รานขบฟันแน่นร่างจริงเหรอถ้าแบบนั้น เขาเอามือแตะพื้นลวดลายเรืองแสงจากตราสัตว์เทพที่กลางหลังส่องสว่างขึ้นอีกขั้น สายฟ้าในเงาจงเผยตัว วิถีแสง ประกายสังหาร แสงทองพุ่งออกจากฝ่ามือเขากลายเป็นหอกสายฟ้าสั้นที่แฝงเงาไว้รอบปลายหอกนั้น ถูกขว้างไปด้วยแรงทั้งหมด เจาะทะลุม่านพายุเข้ากลางอกอสูรเงาเต็มแรง เปรี้ยง เสียงระเบิดจากการปะทะดังกึกก้องเงามืดแหลกสลายเป็นเสียงเสียงกลางอากาศก่อนจะรวมตัวอีกครั้งแต่เปลี่ยนเป็นเงาดำรูปคนที่มีตาเดียว และมันพูดได้ เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว รานหอบหนักมองอีกฝ่ายอย่างไม่วางใจ พลังเงาไม่ได้มีไว้เพื่อกลืนกินแต่อยู่เพื่อเสริมสร้างแสง เจ้ารู้จักมันแล้ว เงานั้นกล่าว จากนั้นร่างเงาก็จางหายไปทิ้งไว้เพียงลูกแก้วสีดำลอยอยู่กลางอากาศเซนโคเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า รับมันไว้นั่นคืออัญมณีเงา สัญลักษณ์ของผู้ควบคุมแสงและเงาในหนึ่งเดียว รานยื่นมือรับพลางถามเสียงแผ่ว อสูรนั่นคืออะไรแน่ครับ สิ่งที่เหลือจากสัตว์เทพที่ล้มเหลวในการควบคุมจิตใจตนเองมันคืออดีตของใครบางคน เซนโคตอบไม่เต็มเสียง รานหรี่ตาลงเขารู้ได้ทันทีว่าเซนโคไม่พูดทุกอย่าง คืนนั้นรานหลับไปพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งแม้จะผ่านการทดสอบได้ แต่คำถามใหม่ก็เกิดขึ้นในใจ ใครคือเซนโคจริงๆ ทำไมเขาถึงรู้จักพลังนี้มากนัก และในเงามืดหลังภูเขาเงาร่างหนึ่งยืนเงียบมองเหตุการณ์ทั้งหมดจากระยะไกล เด็กคนนั้นเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากเกินไปแล้ว สัตว์เทพผู้พิทักษ์บทที่ สิบสาม พลังเงาศึกสายฟ้าและเงื่อนงำปริศนา ร่างของอสูรเงาคำรามลั่นมวลพลังสีดำกระจายปกคลุมลานฝึกแรงกดดันมหาศาลบดขยี้อากาศจนแทบหายใจไม่ออก รานขยับถอยครึ่งก้าวไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพื่อหาจังหวะ ถ้าแพ้ข้าจะถูกกลืนงั้นหรือเขากระซิบกับตัวเองพลางขบฟันแน่น อย่าเสียเวลากับคำถามเซนโคตะโกนจากขอบลานใช้ตราแห่งจิตผสานพลังที่เจ้าสัมผัสในแดนภายในออกมาให้ได้ อสูรเงาพุ่งเข้าใส่ รานเบี่ยงตัวหลบแต่กรงเล็บศูนย์ก็เฉียดแขนจนเสื้อขาดเขาหยุดหายใจไปชั่วขณะเลือดไหลซึมออกมาเป็นทาง เร็วเกินไป แต่ก่อนที่กรงเล็บจะตามมาอีกครั้งเขากลับยกฝ่ามือขึ้นตราสัตเทพวิถีเงาคงเงาลวงตา เงารอบตัวรานพุ่งกระจายออกเป็นเส้นแสงเมื่อซ้อนตัวเขาไว้หลายชั้นอสูรเงาพุ่งผ่านร่างรานแต่โดนแค่ภาพลวงตาก่อนจะถูกถีบสวนเข้ากลางท้อง ตูม ร่างมหึมาของมันกระเด็นถอยไปสองก้าว ได้ผลรานพึมพำเหงื่อไหลเต็มหน้า เจ้ากำลังเข้าใจวิถีของเงาแล้วเซนโคกล่าวเสียงต่ำแต่ยังขาดบางอย่าง อสูรเงาเริ่มแปรเปลี่ยนมันแผ่เงาออกจากร่างจนกลายเป็นพายุมืดที่หมุนวนรอบตัวเองก่อนจะงอกแขนออกมาอีกสองข้าง มันกำลังใช้ร่างที่แท้จริงเซนโคริตา รานขบฟันแน่นร่างจริงเหรือถ้าแบบนั้น เขาเอามือแตะพื้นลวดลายเรืองแสงจากตราสัตว์เทพที่กลางหลังส่องสว่างขึ้นอีกขั้น สายฟ้าในเงาจงเผยตัววิธีแสงประกายสังหาร แสงทองพุ่งออกจากฝ่ามือเขากลายเป็นหอกสายฟ้าสั้นที่แฝงเงาไว้รอบปลายหอกนั้นถูกขว้างไปด้วยแรงทั้งหมด เจาะทะลุม่านพายุเข้ากลางอกอสูรเงาเต็มแรง เปรี้ยง เสียงระเบิดจากการปะทะดังกึกก้องเงามืดแหลกสลายเป็นเสียงเสียงกลางอากาศก่อนจะรวมตัวอีกครั้งแต่เปลี่ยนเป็นเงาดำรูปคนที่มีตาเดียว และมันพูดได้ เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว รานหอบหนักมองอีกฝ่ายอย่างไม่วางใจ พลังเงาไม่ได้มีไว้เพื่อกลืนกินแต่อยู่เพื่อเสริมสร้างแสง เจ้ารู้จักมันแล้วเงานั้นกล่าว จากนั้นร่างเงาก็จางหายไปทิ้งไว้เพียงลูกแก้วสีดำลอยอยู่กลางอากาศเซนโคเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า รับมันไว้นั่นคืออัญมณีเงาสัญลักษณ์ของผู้ควบคุมแสงและเงาในหนึ่งเดียว รานยื่นมือรับพลางถามเสียงแผ่ว อสูรนั่นคืออะไรแน่ครับ สิ่งที่เหลือจากสัตว์เทพที่ล้มเหลวในการควบคุมจิตใจตนเองมันคืออดีตของใครบางคนเซนโคตอบไม่เต็มเสียง รานรีตาลงเขารู้ได้ทันทีว่าเซนโคไม่พูดทุกอย่าง คืนนั้นรานหลับไปพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งแม้จะผ่านการทดสอบได้แต่คำถามใหม่ก็เกิดขึ้นในใจ ใครคือเซนโคจริงๆทำไมเขาถึงรู้จักพลังนี้มากนัก และในเงามืดหลังภูเขาเงาร่างหนึ่งยืนเงียบมองเหตุการณ์ทั้งหมดจากระยะไกล เด็กคนนั้นเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากเกินไปแล้ว